สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสะอาดพรพนม หัวหน้าฝ่ายวิชาการ โรงเรียนอำนวยเวช ตำบลบ้านก่าง อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี นวัตกรรมด้านการนิเทศการจัดการศึกษาเรื่อง ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่ผสมผสาน เพื่อพัฒนาครู สู่การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน แนวทางการคิดค้นนวัตกรรม เป็นนวัตกรรมที่แสวงหานวัตกรรม แบบอย่างที่ดีจากแหล่งต่างๆ ที่เคยมีผู้สร้างหรือทำไว้แล้ว นำมาปรับปรุงเพื่อพัฒนาใหม่ ประเภทของนวัตกรรม เป็นการนิเทศการจัดการศึกษา ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา เป็นการจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษา มีคุณภาพ และมีความเป็นเอกภาพยิ่งขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้เกิดความชัดเจนเรื่องการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ดังนั้น ในการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา จะต้องสะท้อนคุณภาพ ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดที่กำหนดไว้ในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมทั้งจุดเน้น และความต้องการของสถานศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยร่วมกันทำงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการวางแผนดำเนินการ ส่งเสริม สนับสนุน นิเทศติดตาม ตรวจสอบ การปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนาผู้เรียน ไปสู่คุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ วัตถุประสงค์ ด้านครู หนึ่ง เพื่อประเมินการจัดการเรียนการสอนที่ผสมผสาน ด้านนักเรียน หนึ่ง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ขอบเขต กลุ่มเป้าหมาย ครูโรงเรียนอำนวยเวชระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน เจ็ด คน นักเรียนโรงเรียนอำนวยเวชระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่ผสมผสาน เพื่อพัฒนาครูสู่การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน หลักการ แนวคิด ทฤษฎี และงานวิจัยที่เกี่ยวข้องที่นำมาใช้ หนึ่ง ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี สอง การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่ผสมผสาน พี เอ วี อี Model เพื่อพัฒนาครูสู่การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน กระบวนการ ขั้นตอน วิธีการ หนึ่ง การวางแผนโดยรูปแบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สอง การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning จัดทำคลิปวิดีโอการสอนเพื่อทำการนิเทศการสอน สี่ ดำเนินการประเมินผล การวัดและประเมินผล ด้านครู ครูผู้สอนสามารถออกแบบแผนการจัดการเรียนการสอนของครู ผู้สอนแบบ Active Learning ด้านนักเรียน ร้อยละของนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินที่สถานศึกษากำหนด หมายถึง นักเรียนมีผลการเรียน แปด คะแนนขึ้นไปหรือร้อยละ แปดสิบ เพิ่มขึ้น ผลการประเมินประสิทธิผลของนวัตกรรม เกิดกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกันกับเพื่อนครู ทั้งในวงสนทนาระดับมัธยมศึกษา เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาด้านการจัดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษา การเผยแพร่นวัตกรรม หนึ่ง การประชาสัมพันธ์ผ่าน ไลน์ แอปพลิเคชัน สอง การประชาสัมพันธ์ผ่าน เฟซบุ๊ก แฟนเพจ ข้าพเจ้านางสะอาดพรพนม ขอจบการนำเสนอนวัตกรรม ขอบคุณค่ะ